เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราช สาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก เราไม่เคยลืมกันร่วมแสดงความเสียใจพบปะพี่น้องพูดคุย ถามทุกสุขหาข้อมูลเป็นแนวทางแก้ไขร่วมพัฒนาท้องถิ่น สสใช้นายนิโรธสุนทรเลขาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ได้รับเกียรติเป็นประธานงานฌาปนกิจคุณแม่สุรินทร์โอรักษ์ตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโอรักษ์ด้วยนะครับ เราไม่เคยลืมกันไม่ทิ้งพื้นที่ร่วมพัฒนาท้องถิ่น